เสียงดังมาก เริ่มมาแล้วพอมีเครื่องที่หนึ่ง ครับผม ให้โทรศัพท์พี่เหรอ ครับ โอ้โหหน้าสีเลย ตั๋วเครื่องบินไปกับฮ่องกงมีกี่ที่นั่ง โอเค จ๋าแป๊บนึงนะ พี่กันไม่ไปไหนพี่กันอยู่นี่แหละ เดี๋ยวเพิ่งเรียกยังไม่ได้ไปไหน นะ อ่ะเริ่มเย็นขึ้นหรือยัง ยัง ทำไงอ่ะ ถอดเลยถอดเลยถอดเลย เดี๋ยวรอดูอยู่ ดีกรีความหื่นไม่เคยลดลง บินพิชยากล่าวไว้ อ๋อไม่รู้ดิคืออะไร คอนเสิร์ต Seven Wonders ซื้อแผ่นกันหรือยังนี่ไง ยังไม่ซื้อต้องไปซื้อนี่เขามีในนี้ ผมเนี่ยขึ้นกับมีนพิชยาแล้วก็ไปหื่นใส่เขาในคอนเสิร์ต คือมันต้องมีการแบบว่าคือต้องเปลี่ยนเพลงไงแล้วก็พอเปลี่ยนเพลงปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องมีการเปลี่ยนชุดนิดหน่อยซึ่งเขาก็เปลี่ยนชุดบนเวทีเลยผมก็แบบรอดู แค่นั้นเองไปดูในคอนเสิร์ตได้ นะครับแล้วก็ น่ารักไม่หื่นน่ารัก เหมือนตัวจริงนี่แหละน่ารัก นะครับ เอาล่ะตอนนี้นะครับผมอากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะฮะก็เดี๋ยวมีฝนตกบ้างอะไรบ้างอากาศร้อนบ้างก็ขอให้ทุกคนได้ดูแลสุขภาพนะครับขอให้ ออกกำลังกายก็ดีนะออกกำลังกายนะครับใครว่างๆก็ไปตีกอล์ฟกันนะครับ หรูไปเอาตีแบดก็ได้ตีแบดก็ตีแบดบ้างผมก็ตีแบดนะครับสักแบดปะล่ะ แบตหน้าอย่าเจออีกนะ นะครับก็ดีใจครับที่วันนี้มาเจอทุกคนนะครับผมที่ Plus Mall บางใหญ่แห่งนี้ครับแล้วก็คาดว่าทุกคนคงจะมีความสุขนะครับอย่างที่เพลงเมื่อกี้ที่ร้องไปหลายคนอาจจะร้อนหลายคนอาจจะรู้สึกว่าการเดินทางไกลลำบากแต่ว่าทุกคนก็ยังมาเจอผมที่นี่วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่น่ารักกับผมมากๆจริงๆขอบคุณขอเสียงให้ตัวเองหน่อยครับผม อ่ะเพลงนี้เป็น ตัวแทนของการขอบคุณและกันนะครับที่ทุกคนนั้นน่ารักกับผมมากๆจนถึงวันนี้ครับผม
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่ดีมาตั้งแต่ เมื่อครั้งที่แรกเจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมาเท่าไหร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ ร้องได้ด้วยอ่ะ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ ต่อจากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน Yeah จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จักว่า รักเธอหมดใจ สวัสดีทุกท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะฮะ ร้องเพลงกันได้นะครับผม น้องๆน่ารักมาก คนโตก็น่ารักเหมือนกัน ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งดูอบอุ่นใจ แค่ได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกทุกนาที ได้มีความหมายที่สำคัญก็ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ ต่อจากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ดีใจที่เห็นทุกคนมีความสุขมากๆในวันนี้นะครับผม ขอบคุณมากๆที่ร้องเพลงตามด้วยกัน ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ โอ้โอ้เธอเติมเต็มสิ่ง ดี ให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ โอ้ ต่อจากนี้แม้นานเท่านานสักแค่ไหน จะมีเธอจะมีฉันมีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จักว่า รักเธอหมดใจ ขอบคุณมากครับ